ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
นี่อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาไม่ชอบกิน แครอทเอาไหมแครอทเอาไหมเอาไหมแครอทเอาไหมไม่เอา ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดเอาโอ้ยเลือกด้วย เก่งเก่ง นี่ไหมนี่ไหมมะเขือเทศไหมเอาไหม มะเขือเทศไหมไม่เอา เอาอันนี้อันเดียวอ่ะ
Okay.
นี่ บัตร ผู้ใหญ่ แปดสิบเด็กห้าสิบบาทนะโมมาดู ที่คิงคองใช่ไหม ที่พาต้า เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปก่อนนะรอบนะ อืมม้าแคระม้าแคระ ม้ากินอะไรครับ
สนุกอ่ะ
ม้าชอบกินอะไร ถั่วฝักยาวเหรอ หมูชอบกินอะไร มีแครอทด้วยเหรอ อืม หมูหมูหมู โอเคอ่ะเดี๋ยวไป ลองให้ตัวอื่นบ้าง นี่นี่เต่ายักษ์เต่ายักษ์ตัวเบอเริ่มเลย
เราเดินเร็วด้วยตัวเนี้ย
นี่เดินมาตรงนี้แล้วนี่
เดินเร็วด้วย
เดินเร็วด้วยเหรอ
ใหญ่มาก
ไหน ข้างบนเหรอ อันนี้กิ้งก่ายุคดึกดำบรรพ์หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ หน้าตามันเหมือนไดโนเสาร์เหมือนกันนะ อืมอันนี้แมวดาวแมวดาว เม่นหางพวง อยู่ข้างในนอนหลับอยู่ นอนอยู่ข้างบนนู่น หมีหมี ใช่ไหม นี่หมีไหม นี่มันคือหมีขอ มันชอบนอนข้างบนเนาะ
กอริลล่าเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ชอบมันใจ
นี่อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาไม่ชอบกิน แครอทเอาไหมแครอทเอาไหมเอาไหมแครอทเอาไหมไม่เอา ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดเอา โอ้ยเลือกด้วย เก่งเก่งเขาไม่หันมาหานะโมเลยอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
เขากินอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
ไม่ไรหรอกโอ้ไม่เห็นอะไร
นี่มาดูฝั่งนี้สิ เนี่ยหันมาแล้วหันมาแล้ว นอนกิ้งแล้ว สงสัยจะง่วงนะโม นอนสบายใจเลย เมื่อกี้ดูดนิ้วด้วย เกาหัวเกาหัว
ครับ
กอลลี่
ก็ไม่ไม่เคยเห็นกอริลล่ามาก่อนเลย
ขออีก ขออีก อ่ะดูเขากินนะนะโมน่ะ เขา เขากินแต่เม็ดเห็นไหม แกะ แกะได้ด้วย แกะเป็นด้วยอ่ะ อ่า เหลือสั่งข้าวโพดไว้ ฉลาดด้วย แล้วให้อย่างอื่นก็ไม่กินนะ กินแต่ข้าวโพดนะ ขออีก ขออีก <laughs> ไม่ถึง อันนี้ไหมนี่ไหมมะเขือเทศไหม เอาไหม มะเขือเทศไหม ไม่เอา เอาอันนี้อันเดียวอ่ะ
Okay.
แล้วทำไมกินเก่งจังอ่ะ
อืม กินกันใหญ่เลย แพะ แพะ
แล้วจะกินแตงกวาด้วย
อืมใช่เขากินแตงกวาเนี่ยกินผักเก่ง
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นี่หนูเนาะ
อ๋อ กินทุกอย่างเลยนะ ไม่เลือกเลยเนี่ย อันนี้ไม่เลือกเลยอ่ะ ไม่เหมือนพี่กอริลล่า
กอริลลาเขาชอบกินข้าวโพด
นกฟลามิงโก้
แล้วทำไมเขาไม่มีลูกกรงอ่ะ
เขาปล่อยให้เดินไปเดินมาได้ แต่เขาก็ชอบอยู่ในน้ำไง มีน้ำตรงนี้เขาก็อยู่ตรงนี้แหละ
ตัวนะอย่าแย่งกันนะ
เขากินไม้ไผ่เขาชอบกินไม้ไผ่
นี่ ตัวเลเมอร์
ไม้ไผ่ของเราไม่มี
เราไม่มีไม้ไผ่เหรอ กินไม้ไผ่ด้วยเหรอ
เขากินไม้ไผ่
โชว์ใหญ่เลย โชว์ใหญ่เลย หมดแล้วข้าวโพดหมดแล้วนี่ ไม่มีข้าวโพดแล้ว ของเก่งยังเป็นวัยรุ่นอยู่ มาแล้วโชว์ โชว์เสร็จแล้ว อ้าวมะเขือเทศ กินต่อ เมื่อกี้แอบทิ้ง แอบทิ้งไว้ข้างๆ